ทำนายฝันพร้อมเลขเด็ด ฝันว่าเก็บเงินได้ ฝันว่าเจอเงิน ทำนายว่า คุณมักจะโชคดีในเรื่องต่างๆ โดยบังเอิญ ในระยะนี้ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ดูจะโชคดีไปเสียหมด แต่อย่าตัดสินใจอะไรแบบฉับพลัน หุนหันพลันแล่น โดยไม่ได้ไตร่ตรอง และคิดให้รอบคอบเสียก่อน เพราะจะนำมาซึ่งความลำบากใจในภายหลัง ฝันว่าเก็บเงินได้ เปรียบเสมือนว่าคุณได้คว้าโอกาสในการทำสิ่งที่ใครๆมองว่าเป็นปัญหาและยากมาตลอด และคุณจะทำมันได้ดี แต่การเงินค่อนข้างจะมีปัญหาระดับหนึ่ง ระวังคนทางไกลตัวคดโกง ด้านความรักจะมีเรื่องทุกข์ใจ และได้รับบททดสอบด้านความรัก แต่ขอให้ผ่านไปให้ได้ปัญหาย่อมมีทางแก้ คนโสดยังคงต้องร้องเพลงรอต่อไป ไม่มีแฟนก็อยู่ได้